สวัสดีค่ะ วันนี้นภัสก็จะมารีวิวนะคะ การใช้ตีนผีลังดุมอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้จะเป็นลังดุมขั้นตอนเดียว รุ่นคอมพิวเตอร์นะคะ วันนี้นภัสจะมารีวิวจาก ดี เอ็ม เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ตัวนี้เป็นลังดุมอัตโนมัติ เป็นลังดุมขั้นตอนเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะก่อนที่เราจะทำนะคะ จะมีขนาดนะคะ ตัวนี้ให้ทุกคนนะคะเลื่อนตัวลังดุมอัตโนมัติตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดในคู่มือเราจะเรียกว่าตีนผี อาร์ ให้ดันตัวนี้ขึ้นไปนะคะ ขนาดของลังดุมนะคะ จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้ว แต่เราสามารถนะคะทำตามไซส์ที่เราต้องการได้เลย วันนี้นภัสก็จะมาทำเป็นไซส์นี้นะคะอ่ามาทำเป็นไซส์นี้ ให้ทุกคนดันตัวนี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ หลังจากนั้นให้วางเม็ดดุมลงนะคะ แล้วก็ล็อกนะคะ การล็อกคือกดด้านบนลงมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นระบบ clip on นะคะ เราก็เปลี่ยนจากตีนผีปกติมาเป็นตีนผีลังดุมอัตโนมัตินะคะอ่ะเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีการเปลี่ยนตีนผีก็คือให้เรากดตัวนี้นะคะ เปลี่ยนค่ะ กดด้านหลังนะคะ หยิบออกมาแล้วเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปแทนค่ะ วางลงไปและยกตีนผีกดทับลงไปแบบนี้นะคะ การเลือกลังดุมให้เรามาดูโหมดแป้นหน้าจอตรงนี้ค่ะ วันนี้นภัสจะใช้โหมดที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าโหมดที่หนึ่งจะมีลังดุมทั้งหมดตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง สามสิบ เลยนะคะ ลังดุม วันนี้เดี๋ยวนภัสจะสอนเป็นลายที่ ยี่สิบแปด นะคะ โอเค ก่อนอื่นเราก็จะมาดูโหมดหน้าจอตรงนี้ค่ะ ตัวนี้นภัสก็จะกดคำว่าโหมดนะคะ เลือกไปที่โหมดที่หนึ่งนะคะ สัญลักษณ์ไฟจะโชว์ตรงนี้ก็คือโหมดที่หนึ่งนะคะ เสร็จเสร็จแล้วนภัสก็จะเลือกนะคะ เป็นลายที่ ยี่สิบแปด นะคะ ครั้งแรกนะคะ หน้าจอจะแสดงสัญลักษณ์นะคะ เป็นลาย ศูนย์ศูนย์ นะคะ แล้วก็เริ่มจากหลักสิบ ตัวนี้จะขึ้นเป็นลายที่สิบนะคะ กดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นลายที่ ยี่สิบ นภัสเลือกเป็นลายที่ ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นก็ต้องกด ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง ยี่สิบแปด โอเค เราเลือกลายนี้นะคะ หน้าจอจะแสดงสัญลักษณ์บอกว่าให้เราใช้เป็นตีนผี R จะขึ้นเป็นตัว R ตรงนี้นะคะ จากนั้นให้เราดึงตัวนี้สัญลักษณ์ตัวทำลังดุมอัตโนมัติจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะอ่ะตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์ที่บอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือจะอยู่ด้านหลัง จะอยู่ใกล้ๆกับตัวที่สนเข็มอัตโนมัตินะคะ จะอยู่ตรงนี้นะ ให้เราดึงลงมาทุกครั้งที่ทำลังดุมนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์สีดำแบบนี้เนาะลังดุมอัตโนมัติของเราจะเดินถอยหลังนะคะ พอเราเลือกลายเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ เอาตีนผีลงค่ะ จากนั้นนะคะ ตัวนี้มันเป็นระบบสามารถใช้ได้ทั้งเท้าเหยียบและ Start Stop นะคะ วันนี้นภัสก็คือจะใช้เป็น Start Stop นะคะ เราก็จะกดตรงนี้นะคะ การทำลังดุมก็คือจะทำอัตโนมัติได้เลยนะคะ เรากดหนึ่งครั้งค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เราตัดกรรไกรอัตโนมัติได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็คือจะทำให้เราจนเสร็จนะคะ ในขั้นตอนเดียวค่ะ รังดุมของเราก็จะออกสวยขนาดนี้ค่ะ ถ้าเราจะทำรังต่อไปเราก็กดปุ่ม start อีกหนึ่งครั้งนะคะ รังดุมก็จะทำให้เราจนเสร็จเลยนะคะ ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ